บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เอามาเนี่ยอย่าอยู่ใกล้เขากินหมูท่าน นี่ก็ทีมงานก็จะมา
มุมไหน
ตรงนี้ก็ได้นี่
ไหน เรายังไงเรา
นี่ไง
อืมนี่
บรรยากาศนี่ไง
โอ้โหอยากจะเชื่อ อะไร
อู้สุดยอดต่อไม้สวยจังเลย
อืม อืมดีแล้ว
สวัสดีครับ
อืม
เวฟคันนี้เกะกะเนาะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัม
ครับผม
อืม
ซิ่งใช่รถผมเอง
วันนี้เรามีนัดนะครับผม ทีมงาน
อ่ะ
งานเรามีนัด
มาตอนนี้
เดี๋ยวจะมาเป็นทางการนะ เอฟ ซี นะอยู่ที่ร้านหมูกระทะนะครับ
พร้อมนะครับกล้องผมเห็นผมไหมครับ
พร้อมมากันครบทุกคนแล้วนะฮะ
test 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 มุมกล้องก่อน
สวัสดีนะครับทุกท่านอุ๊ยจับเลย
ครับถูกต้องครับผม
เออพอดีเลย
ครับผมสวัสดีครับทุกๆช่องเลย
ครับ
กล้องผมเห็นผมไหมผมอะไร
นะเห็นผมทุกคนเลย
โอ้ยติดเนาะโอ้ยครับครับครับ
เรานะฮะเราเห็นว่าคันนี้ใส่รถนะครับ รถทีมงานเรา
มีผมซัดไปแล้วครึ่ง
ครึ่งกระเพาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครึ่งไส้ข้างล่างมันย่างถึงกระเพาะนะ
เดี๋ยวรอทีมงานพร้อมเนาะจะได้แจ้งข่าวกันทีเดียวตัวได้พร้อมยัง
ครับผม
มาไอ้เงา
พร้อมแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยที่
เออ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเนาะ
ครับ ครับสวัสดีทุกช่องเป็นทางการนะครับผม
ทุกๆช่องเลยนะครับผมอย่างเป็นทางการ
ครับ
ครับ ครับ
ผมถือก็ได้
เดี๋ยวก็เย็นนี้จะขออนุญาตแจ้งข่าวเนาะ
ครับผม
เอฟซี อาจจะรับชมคลิปแรกว่าเห็นพวกเรามาถึงร้านหมูกระทะกันก็อาจจะสงสัยว่า
ตี
อ่าใครเลี้ยงกินกันเองหรือเปล่าออกเองออกกันเองหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวเลยนะพอดีมีทางผู้ใหญ่ใจดีนะ
ครับ ครับผม ครับ
คุณแม่รุ่งเนาะท่านเดิมนะครับผม
โอ้ ครับผม
นะท่านติดต่อมาโอ้ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมท่านติดต่อมาว่า มีความประสงค์ที่อยากจะเลี้ยงหมูกระทะทีมงานพวกเราทุกๆคนรวมถึงครอบครัวด้วย
อืม ครับ
นะครับท่านติดต่อมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าพวกเราก็ไม่ค่อยว่างตรงกันเนาะ
ครับ
นะวันนี้
ต้องใครจะลงก่อน
วันนี้ก็มีโอกาสที่อยู่กันครบทีมเนาะครับ
ครับผม
ก็เลยเข้ามาที่ร้านหมูกระทะนะ
อ่า
แม่แม่รุ่งท่านเดิมนะจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
กินแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ
อือฮึ
นะท่านอยากให้พวกเรากิน
ครับ
นะก็ขอบพระคุณเนาะ
ครับผมครับ
ผมขอบคุณครับ
คุณแม่รุ่งมากๆเลยนะที่เมตตาทีมงานพวกเราและก็ครอบครัวของเราเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
นะให้ได้กินอาหารดีๆกันเนาะ
ครับผม
ได้ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอคุณแม่รุ่งนะสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ครับผมดูครับ
ร่ำรวยเงินทองเนาะคุณแม่ก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะช่วงนี้ได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่ค่อยสบายเนาะ
ครับผม อ๋อ
ขอให้คุณแม่
รักษา
อ่า
หายไวเนาะ
สุขภาพ
รักษาสุขภาพเนาะแล้วก็หายไวๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
หายไว ครับผม ครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวพวกเราก็
โอเคถือว่ามาครับผมครับ
ครับ
มีอะไร
โอเค
อันนี้
ต่อไหมครับ
ก็ไม่ทีมงาน
ครับ
เหล่าบรรดาเด็กๆแล้วก็สุภาพสตรีก็
อืม
ด้านใน
นะเตรียมเตาเตรียมอะไรด้านในนะครับทุกท่าน
อืม
<laughs> พวกเราก็มาถึงกันสักพักหนึ่งแล้วเนาะนะ
ครับผม
อืม
ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะที่นะท่านเมตตาทีมงานแล้วก็ครอบครัวพวกเราทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย
ครับผม อ่า ครับ โอเคนะครับผม
ต้องบอกว่าบรรยากาศเข้ามากๆช่วงนี้อากาศ
ใช่ไหม
เย็นเนาะ
โอ้ใช่
เหมาะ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 
แล้วก็หมูกระทะร้อนๆ
ปิ้งย่างเนี่ย
อืมถ้าหน้าร้อนไม่ไหวยังโอ้โห่
อืม ใช
ฮะ
ไม่หิวหมูกระทะอะไรมันร้อนหน่อย
ไม่หิวเลยเหรอ
อืมแต่วันนี้หิวเลย
อากาศอากาศวันนี้มันเหมาะเลยเพราะ
วันนี้
มันเหมาะมันเหมาะมาก
มันเริ่มเริ่มหนาวเนาะ
ใช่
เริ่มหนาวแล้ว
โอเคนะครับผม
อ่ะ
ไป
ไปไปกินกัน
ยังยังยังไม่หมด
เดี๋ยว
เอ้ยยังยังยังเอาอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ไง
เดี๋ยวอะไร
ก็เรื่องนึง
นี่อะไร
เรื่องหนึ่งครับยังไม่หมด
อ๋อเหรออ๋อ
นี่ครับผม
แจ้งข่าวต่อเนื่องเลย
อ๋อ
ยังยังครับผม
พอเดี๋ยวเราจะได้กินกัน
เออยัง
อะไรอ่ะ
แบบเต็มที่เนาะ
อันนี้
อะไรเอ่ย
คุณแม่วารุณี
โอ
เออ
อ๋อทีเดี้ยวเลยเหรอ
ส่งมา ซึ่งอันนี้
เมื่อกี้ป่ะ
โอ้ยขนลุกเลย
อุ้ย
อะไรเอ้ย
หนาวเหรอ
ไหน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 
ของดีของดี
ของดี
อู้ดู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 
โอ้รู้แล้วโอ้
ไอ้ยะ
นี่กาก
ดัง
มันมันมี
โอ้ไม่ใช่
มันเดี๋ยวแกะด้วยกันเลยอันนี้เป็นของคุณแม่วารุ่ณีนะครับผม
เก็บเลยเก็บเลยเอาอย่างนี้นี ดังไง
ขอบคุณคุณแม่ที่
ครับผม
ส่งของมาให้พวกเรา เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลยว่า
ครับ
ทำไมขนลุกเอ่ย
โอ
อุ้ย้อุ้ย
เนาะ
เฮ้ยเป็นอะไรนี่คนลุกหนาว
เดี๋ยว
มันเหมือนมีอะไรบางอย่างใน
หรือเปล่านี่
ได้
นี้
ยังลุกอยู่ เอฟ ซี
ยังลุกอยู่นะ
อัน
เดี๋ยว
นั่นทำไปเล่นไปคุณ
นี้พูดจริงไม่ได้ไม่ใช่คอนเทนต์เลย
เอาไม่ได้เล่นดิเล่นนี่นี่
เพราะผมรู้ว่าข้างในนี่คืออะไร
โอ้ ยัง
โอ
ใช่
้
เฮ้ย
ผมได้กินผมรู้เลย
เสื้อ
เออ
โอ้โหกลิ่นมาแล้ว
อ๋อ
อาจจะบอกว่ากางเกง
คนละเรื่องกัน
ไม่เกี่ยวกันเนาะ
ไม่เกี่ยวเลย
อ่า
ไม่เกี่ยวกับกลิ่นเลย
เออ
ให้ปุ้ยสองตัว
เดี๋ยว
โอ้โห
นะครับ อันนี้เนาะ
เออ
ก็ขออนุญาตฝากก่อน
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีเนี่ยพอดีจกเจอ
แล้วยังอีก
จบเจอ
กางเกงก่อนก็เลยจกเจอเอากางเกงก่อน แล้วก็เป็น
โอ้
เออโอ้
เสื้อ
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้สวยๆเนาะ
มันคืออะไร
ไอ้นี่ไฮไลท์ผมเก็บไว้ก่อนที่หลัง
ผมว่าผมได้กลิ่นต้องใช่
เสื้อ อ่า ห้าช่องเหมือนเดิม
เออ
อ่า
อุ้ย
ห้าครอบครัวเหมือนเดิม
อะไรดูดิ
ครับอันนี้คือช่องละกี่ตัวคนละกี่ตัวเอ่ย
อ่าเลือกเอาเลยคนละตัวคนละตัว
มีผมให้แล้ว
คนละตัวเนาะ
สวยมากเลย
อ่าเอาเลือกก่อนเลย
โอ้โหเยอะ
ฮะผมจับเลยอันนี้เลย
ห้าตัวเนาะห้าช่องเนาะ
ใช่ใช่คนละตัว
ผมจับได้สีดำผมเอาสีดำดีกว่าเอาสีนี้ก็
อันนี้หมดแล้วนะ หมดแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โห
ผมว่าสีดำดี
ไหนมีสีไหนบ้าง
เห็นเลย
เอ้ยเลย
โอเคผมมาสี
เห็นเลย
เลย
น้ำเงินก็ได้
โอเค
นี่ผมเอาสีนี้นะ
นี่ฮะเสื้อขอบคุณคุณแม่วารุณี
น้อง ครับครับผม
ขอบคุณครับคุณแม่วารุณี
นะครับ สำคัญ สำคัญ
เดี๋ยวมีของให้นี่เหรอ
ผมว่าผมได้พินอยู่ต้องใช่นะ
ยังเหลืออีกว่ะเฮ้ย
เหรอ
สำคัญ
โอ้เดี๋ยว
มีอะไรอีก อะไร
ยัง
อันนี้
คนลุกคนลุก
โอ้
คือหลวงพ่อท่านคล้าย
อ
เออ
ฮะ
ท่านไปบูชามายากมาก
ืม
เออ
ครับผมพอท่านคล้าย
นี่
เออ
ท่านบอกว่ารักษาไว้ดีๆนะ
เดี๋ยวนะ หลวง
เหรอ
เคยได้ยินไหมหลวง
พ่ออะไรนะ
ท่าน
พ่อ
พ่อท่านคล้าย
คล้าย
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
เคยได้ยินไหม
อืม
เคยได้ยินไหม
ท่านบูชายากมากใช่ไหม
วัดดัง
เออ
โอ้
นี่ท่านมาให้พวกเราเนี่ย ห้าครอบครัวคนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งองค์หนึ่งเหรียญเลย
อง
โอ
อ่าเดี๋ยวขอ้แกะเลย
สาธุครับผม
สาธุครับ
นี่
ภูเขาดีสองเด้งเลยนะนี่
ใช่ อันนี้คืออ่ะ
สาธุ
เหมือนกัน เหมือนกัน
โอ้
ครับผม
ครับผมสาธุครับผมสาธุ
อ๋อ เก็บ
ครับสาธุคร
สาธุสาธุ
ไว้เก็บไว้เอา
ับ
อ๋อ
ขอให้คุ้มครองพวกเราแล้วก็คุณแม่บารุณี
อ่ะพี่เก้า
พ่อท่านคล้าย
นะครับผมเนาะ
ครับผมครับผม
วาจาสิทธิ์
ครับ
นี่ครับผม
เพราะว่าคุณแม่วารุณีเพิ่งจะไปร่วมงานกฐินใช่ไหม
โอ
ใช่
อ้
อืม
วันนั้น
ืม
ท่านมีโอกาสได้ลงไปด้วยตัวเอง
ได้บอกบุญเราด้วย แล้วก็ได้
ใช่
ครับ
ทำบุญไปกับคุณแม่ด้วยวันนั้น
ใช่ครับผม
ยอดกฐินสามล้านกว่า
โอ้
โอ
วัดเนี้ย
้
คนไปร่วมเป็นล้าน
ใช่นะครับ เยอะนะ
ก็นิมนต์เข้า
โอ้
แล้วพระไม่
กระเป๋าเลย
มีมนต์เหมือนกันครับผม
เหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้จะได้นะ
โอ้โอ้โอ้ ต้อง
ใช่
คนเยอะเนาะน่าจะ
เยอะแล้วก็ท่านแบบ
น่าจะยากจอง
ท่านแบบอย่างว่านะท่าน สุดยอดไง
ครับ
ก็เอาพระมาให้กับพวกเราได้ก็
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับคุณแม่วารุณีเนาะนะครับ
สาธุครับผม
ที่มอบ
นะท่านผู้ชม
เสื้อผ้าแล้วก็พระ
มีมนต์
คือแบบ
ครับ
เข้ากระเป๋า
สิ่งดีๆ แล้วก็เป็นพุทธคุณให้กับพวกเราทุกคน
ครับ
ครับผม
เลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอให้คุณแม่นะครับ พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับ
ผมสาธุครับผม
สาธุครับครับ
เอฟซี ท่านไหนรู้จักพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างคลิปกันเข้า
อ่า ใช่
ครับผม
มาดูเนาะ
ลองลองดูครับลองดู
แต่ท่านก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นพระป่ะ
<coughs> ใช่เป็น
เกจิมันเป็นหน้าเกจิชื่อดังแหละ
เป็นพระ
นี่วัดแถวนครนครปฐมใช่ไหมหรือแถวไหน
ที่ศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกว่าจะ
แต่ชื่อดังแต่เราไม่รู้อยู่แต่ชื่อดังอยู่ทางคล้าย
ชื่อดังแล้วเคยได้ยินมานานหลวงพ่อท่านคล้ายเนี่ยรุ่น
ใช่
อืม
เก่ารุ่นเก่าจะ
นะ
ครับผม
รู้เลย
ถ้า เอฟ ซี แถวใต้เนี่ย
ไม่ผมเก่าแต่ผมไม่รู้นะผม
ใช่ป่ะ
เอฟซีแถวใต้เนี่ยจะรู้จักกันดี
เก่าแล้วผมไม่รู้
เออเราเราเราไม่ทราบนะ
นครศรีธรรมราช
เนอะ
ผมขอไปผมพูด
ครับผม
โอเค
ผิดก็ได้
ใช่
อืม
พูดมั่วไม่รู้พูดมั่ว
ข้างหลังไอ้มีบอกอยู่
โอเคเนาะ ขออนุญาตแจ้งสองข่าวดี
โอเค
ครับผมอ่า
นะทุกท่าน
ข่าวแรกก็จะเป็นอ่ะ
ครับผมครับ
คุณแม่รุ่งนะจัดหนักจัดเต็มหมู
คุณแม่รุ่ง ครับผม
ครับ
กระทะให้ทีมงานของครอบครัว
ครับผม ครับ
ครับ
ข่าวที่สองก็คุณแม่วารุณีจัดหนักให้นะโอ้โห
ครับผม
ครับผม
เป็นเสื้อผ้าแล้วก็
ของ
นี่คือสิ่ง
คือ
วัตถุมงคล
ยอดเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ คุณแม่ทั้งสองท่านนะครับขอให้
ครับครับครับผม
ขอบคุณทั้งสองท่านนะ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งสองท่านครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผม
สาธุครับ
มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้านในนะท่าน
ครับผม
คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนา
เดี๋ยวก่อนปิดคลิป
ครับเดี๋ยวเราจะไปบุกต่อนะก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะไปทานหมูกระทะให้อร่อยนะท่านผู้ชม
ครับผม
กางเกงให้คุยเนาะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครแย่งโต๊ะผมยัง
เดี๋ยวผมขอเก็บพระนี้
ใช่
โอ้โหโต๊ะผมใครรู้มั้ย ใครรู้โต๊ะผม
ว่า
เดี๋ยวเราจะมาทานกันต่อนะท่านผู้ชม
เหรอ โอ้ของผมลุงหมดเลยของลุงโอ้แต่แล้วนี่ ไม่จงไว้ให้ลุงเลย
นี่ไงเนี่ยเจ้าลงไหมเนี่ย
เหรอโอเค โอ
ลงแล้วไม่กิ้นอ่ะมันไม่สุกอ่ะ
ของลุงหมดแล้วนี่
ยังไม่หมด
โอ้
นี่ก็
บูบูของลุงหมดแล้ว
ใช่
เก็บมือก่อน
ไหนจัด เราจัดรออยู่ตรงนี้
อืมจริง
ใครจะได้ทาน
อืมขอบคุณครับพี่ใหญ่ใจดีนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นของครอบครัวพี่เอกนะ
อืม
อืมจัดหนักจัดเต็มสวัสดีครับ
อืม
ครับผมสวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นพี่บ่าว
ครับผมสวัสดีครับผม
กับน้องเอิร์ธรวมถึงน้องบูบูนะ
อืม บูบูบูเจียมเจียมก่อนหิว
เอาเจมเนาะ
หิวแรง
เดี๋ยวหิวแรง
ไม่ไหวรอไม่ไหว
ได้เวลา
เหรอ
ดีกันทุกคนนะวันนี้
ทานหมูกระทะกันแล้ว
ดีแล้วครับดี
วันนี้ผม
เสียบไหลบัว
ส่ง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
บูบูนะฮะ
มันยังไม่สุกเลยนะ
อืม
มาเป็นทีมงาน
นะ
กับลุงบ่าวกับเอิร์ธ
อืม
เลยฮะ
ลุงบ่าวเหงา
เอามาฝึกงานกับลุงบ่าวเนาะ
อืม
ฝึกงานอีกแล้ว
เจียมเจียมเจียม
ฝึกงานขี้หมูกระทะให้
ใช่
การกินหมูกระทะ
เจียมเจียม พอเจียม
นี่ก็กินทั้งเปลือกเลย
อืมเออไปมา
อื
อืม
ม
มีมุกนี้นะฮะ
กินกับลุงบ่าวก็กินกับเปลือกเลย
อร่อยครับ
อืมเดี๋ยวไป
ไม่ต้องแกะ
แกทำไมแกเรื่องเสียของ
ดูบรรยากาศของเรา
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนครับรอสวัสดีครับ